ก็ลองดูว่าพี่เดี๋ยวศพขึ้นมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวทางญาติตามไปที่โรงพยาบาลมะพร้าวก่อนเนาะ ไปดูให้หมอใช่ไหม
มีนาอะไรเงี้ย31 ไร่ทั้งหมด ก็เลยตรงนี้ก็ทำไว้พักผ่อนน้องสาวก็มาทำไว้พักผ่อน
แต่ว่าคนอยู่จริงๆไม่มีคน
ครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าน้องสาวคนเขาไปลำปางเปิด
ไม่เดี๋ยวพี่ ช่วยดีกว่า
ช่วยดู
พี่เปิดดูให้หน่อยดีกว่าเพราะว่าผมหยิบมันไม่
ผม ไม่ผู้กำกับเขาก็มาเลยนะผู้กำกับ
แล้วเจ๊ถ่ายทีก็ได้เจ๊บัตรประชาชนถ่าย
แป๊บแป๊บ
เขา
คุณกลับจะมาเหรอ
แป๊บ
มา
จากสุรินทร์ไปถึงนี่พรุ่งนี้ละมั้ง
ได้
ขาแล้วหลับแล้วอะไรที่หลัง
แต่ก็เยอะเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวเนี่ย
ไม่คิดว่าจะลึกขนาดนี้บางทีเขามาก็กินแล้วก็นอนของเขา
ทุกเช้าแกก็บอกพี่ตีสายผมจะมาเปิดปั๊มรดน้ำทุกเช้า
คือ3 ทุ่มเนี่ยเข้ามาแล้วเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วพี่ไม่ได้
ใช่ผม
ใช่
ไม่
ว่า
ใช่
เจอ
เขา
ใช่ใช่
ส่วนมากเขาจะไม่ยุ่งกับใครเขาจะไม่แบบ
แล้วพี่เห็นก็ถือไอ้นี่มาอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะผมเป็นคนยกให้แกยกก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวยกไปเอง มันมีเบียร์ใช่
ส่วนมากเขาใครมาก็กินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเสบียงเอาไว้อะครับ
แกซื้อมา เองเลยแกแบบกับปุ้งกับแก้มแกก็ซื้อมา
ทีเขาบางทีก็กินนิดหน่อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้หรือว่าไปข้างนอก
ใช่ทุกทีแกจะกินนิดเดียวแล้วก็เหลือพี่ตีกินนะแกจะบอกไงแกกลับ
แล้วแต่ ทีใครมาก็กินต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อเช้านี้
ใครเป็นคนพบศพ
ผมบอกแล้ว
ก็พอดีผมมาผมเพิ่งมาเขาก็พามาดูสถานที่
ผมโทรบอก
ขึ้นพอดี
อ๋อคือตอนที่เขาโทรหาพี่หมายถึงว่าเขาโทรว่าพี่คนเนี้ยยังหาไม่เจอเลย
ช่วงบ่ายเขายังหาไม่เจอ
แต่
ยังหาไม่
ไม่รู้ไปไหน
ผมหาทั่วแล้วมัน
เจอ
อ๋อพี่ก็เลยต้องรีบมาดูด้วย
ผมมาจากกรุงเทพเลย
ใช่
ตั้งใจมาหรือว่ามาเพราะว่าพี่ต้องหาที่ลง
มาเพราะเขาโทรบอกว่าน้องสาวหาย
อ๋อ อ๋อแต่ตอนที่พี่มาจากเขาเนี่ยก็ยังไม่เจอ แต่เดินไปเดินมาพอดีเจอพอดี
อ๋อไม่ผมมาปุ๊บเขาก็พามาดูว่าน้องสาวอ่ะ
ขึ้นพอดีแต่ตอน
เห็นแต่ รองเท้าเขาบอกให้มาดูตรงนี้พอดีเห็นขึ้นพอดี ครับ ตอนประมาณ
เหมือนไหว้พระหรือเปล่า
ผมถึงนี่ประมาณ สัก2 ทุ่มเลยมั้งเขามาอยู่นู่น 5 โมงกว่าผมมาสัก 2 ทุ่ม
ประมาณ พี่จุ๋มมาทุ่มครึ่งยังไม่ขึ้น
เขาพาผมมาดูว่าเนี่ยเห็นแต่รองเท้า
อ๋อมีคนช่วยหลอกก่อนมานี่ก่อนหน้านี้นะ
พี่จุ๋มที่
น้องสาวเขามาจากสระบุรีมาก่อนตอนทุ่มหนึ่งเขาก็
มาก่อน
จุดธูปบอกอะไรกันเนี่ยทีก็ยังไม่เจอ
พี่ตีเบอร์โทรพี่อะไรเบอร์อะไร
092
เออแต่ว่าเขาทรงตัวไม่ได้ไง
แม่ต้องถามคนลงลึกนะ
เริ่มที่หน้าอกอ่ะ
บ้านที่ผู้เสียชีวิต เสียชีวิตน่ะเป็นบ้านของพี่ใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นบ้านของพี่น้องทั้งหมดส่วนรวมบ้านส่วนรวมบ้านของครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วผู้เสียชีวิตนี่เขาเป็นน้องแท้ๆใช่ไหมคะ
น้องคนสุดท้องครับ
คนสุดท้อง
มีพี่น้อง9 คน
ค่ะแต่ส่วนมากไม่มีใครอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็จะมาเฉพาะเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
อ๋อ
มาพักผ่อนกัน
แล้วแต่ว่าใครจะมา
ใช่วันไหนสมมติใครลางานได้จะมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่แล้วก็มีคนที่คอยดูแลบ้านให้
อะไรเงี้ย อืม อืม
เป็นเหมือน คนดูแลก็คือเป็นเหมือนเครือญาติกันฮะเพราะเป็นพี่ของน้องสะใภ้
อืมแล้วพี่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามาถึงกี่โมงอะคะเมื่อวาน
เขามาถึงที่นี่ประมาณ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ครับ
ค่ะเขาก็มาพักตามอัธยาศัยเนาะ
ก็มาโดยปกติ
ค่ะแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วตอนนั้น
ก็คือเขาไอ้ห้องตรงนั้นอ่ะเป็นห้องของน้องสาวคนเนี้ย
ค่ะ
น้องสาวเขาก็ให้ไปเปิดห้องให้เขาหน่อยเขาจะนอนห้องพี่สาวเขาแหละ
ค่ะ
เพราะอีกหลังใหญ่มันเป็นบ้านรวม
อืม
เขาอยากเป็นส่วนตัวเขาก็เลยน้องสาวเขาทำห้องของเขาต่างหากไว้อันหนึ่ง
อืม จ้ะแล้วเขาก็คืออยู่คนเดียวแล้วก็มีดื่ม
ครับ
นิดหน่อย
ก็มีดื่มนิดหน่อยแล้วก็พอดีคนที่อยู่เข้าบ้านเขาไม่ค่อยสบายเขาก็
ค่ะ
นอนตั้งแต่ พัก4 ทุ่มอะไรเขาก็จะนอน
ค่ะแล้ว
เขาก็เลยนั่งเขาคนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว ค่ะแล้วมารู้ว่าเขาหายตัวไปตอนประมาณกี่โมงคะ
ประมาณ8-9 โมงอย่างเงี้ยเขาจะ ถามว่ากินอะไรเอาอาหารมาให้อะไรเงี้ยเอาข้าวเช้ามาให้สายๆฮะ
อืม แต่คือมาแล้วไม่เจอ
ก็ไม่เจอเขาเดินดูแล้วก็หาหัวเห็นรองเท้าแล้วก็โทรหาน้องสาวที่ทำงานอยู่ขนส่งที่สระบุรีเพราะเขาเป็น
อ๋อ
คนจัดการทั้งหมดไอ้บ้านตรงเนี้ย
ค่ะ เขา
ก็เลยไม่เจอเขาพยายามหาแล้วว่าเอ้ยไปนอนหลับไปนั่งเล่นที่ไหนหรือไปเดินไปดูท้องนาหรือเปล่า
อ๋อ อืม
เพราะท้องนาข้างหลังเป็นท้องนาเป็นบ่อเลี้ยงปลาให้เขาเช่า
ค่ะ แต่คือพอไปหาแล้วไม่เจอ
ไม่เจอ
แล้วเห็นว่าพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าให้ไปดูพวกกระเป๋าเงินอะไรใช่ไหมว่าอยู่ไม่อยู่
ใช่เขาก็บอกอยู่ครบหมด
ทุกอย่างอยู่ครบหมด
โทรศัพท์3 เครื่อง2 เครื่องเขาอยู่ครบหมด
อืม
อุปกรณ์ที่เข้ามาอยู่รถอยู่
ค่ะ แล้วหาตั้งแต่ตอนกี่โมงอะคะ
ก็9 โมงครึ่ง 10 โมงที่เวลาที่เขาเรียกจะให้กินข้าวถามว่า
ตามหา ที่ จะไปกินข้าวไม่เจอ
ครับ
แล้วมาเจอตอนกี่โมงอะคะ
ประมาณผมมาจากกรุงเทพถึงนี่ประมาณทุ่มกว่า
ค่ะตอนนั้นเจอยังคะที่พี่มาถึง
ร่วมสอง พอผมมาปุ๊บ คนที่ดูแลอยู่เขาก็ชวนผมไปดูว่าเนี่ยสถานที่ที่รองเท้ามันวางอยู่
จ้ะ
ก็พอดีเขาขึ้นปิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเริ่มเห็นลางๆเห็นเสื้อผ้าแล้ว
ตอนนั้นประมาณกี่โมงคะที่เจอ
ร่วม2 ทุ่มแล้วครับ
รวม2 ทุ่มนะคะ
ครับ